ภาพจำลองของสวนน้ำรามายณะพัทยาที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ เป็นโครงการที่มีแนวคิดมาจากเรื่องรามเกียรติ์ที่เตรียมผลักดันไปสู่การเป็นสวนน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งลงทุนโดยบริษัทไซเบอร์สโคโซโรโตจากประเทศรัสเซีย โดยใช้งบลงทุนสูงถึงกว่า 900 ล้านบาท นายอลันมาโฮนีกรรมการผู้จัดการบริษัทมาโฮนี DMC ในฐานะผู้บริหารโครงการกล่าวว่า สาเหตุที่ต้องเลือกพัทยาเป็นเพราะมีทำเลที่ดี มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ประกอบกับอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวง การลงนามร่วมกับบริษัท White Water West Industry ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในการออกแบบผลิตเครื่องเล่นชั้นนำของโลกกว่า 4,000 โครงการ รวมถึงประสบการณ์ที่มีมากว่า 16 ปี ทำให้เชื่อมั่นว่าจะสามารถบริหารให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ สำหรับโครงการสวนน้ำรามายณะพัทยาจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ในเดือนตุลาคมปีหน้า
I have been working, running, developing and parks in Asia for 16 years. I have done all the leading parks in Asia, which are the leading parks in the world. I have been very involved with this design process, and I will run the operations and 100% confident it will be the leading park in Southeast Asia.
ขณะที่โครงการสวนน้ำรามายณะพัทยาต้องรอถึงในปีหน้า มีอีกหนึ่งงานครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 16 เมษายนนี้ บนพื้นที่กว่า 40 ไร่ ริมทะเลสาบเมืองทองธานี ก็คืองาน Super Giant Asia Tour 2011 สวนสนุกเคลื่อนที่ระดับโลกที่รวมเครื่องเล่นประเภท extreme ที่มีความสนุกสนานน่าตื่นเต้นกว่า 40 ชนิด มูลค่า 4,800 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีโซนสำหรับเล่นเกมและร่วมชมการแสดงต่างๆขณะที่ผู้จัดงานนี้กล่าวว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีที่มีสวนสนุกแบบนี้มาจัดในเมืองไทย และรับรองว่าจะมีความสนุกสนานน่าสนใจอย่างแน่นอนครับ
เราเรียกว่าสวนสนุกเคลื่อนที่มันไม่ใช่สวนสนุกที่แบบเป็น permanent สวนสนุกเคลื่อนที่เราแบบว่ามันก็เรียกเขาเรียกว่าการประกอบภาพร่างแล้วก็เราเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆ ทั่วโลกความหมายคืออย่างนั้นเพราะความพิเศษมันคือการประกอบ เราต้องการอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปเหมือนการจับจิ๊กซอว์มารวมกันนะการจับจิ๊กซอว์มันยากที่สุดเลย เป็นเพราะว่าเครื่องเล่นมันมหึมาขนาดใหญ่มาก มันก็เลยเป็นเรื่องยากมาก
เรื่องความปลอดภัยนั้นทางผู้จัดงานยืนยันว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางยุโรปได้กำหนดไว้ และคาดว่างานนี้จะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคน สำหรับงาน Super Giant Asia Tour 2011 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 เมษายนไปจนถึง 29 พฤษภาคมนี้ ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับ อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน